สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม พบกับรายการสัตวแพทย์สนทนาได้เป็นประจำนะครับซึ่งรายการสัตวแพทย์สนทนาก็เป็นรายการที่เสนอสาระความรู้นะครับในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพสัตวแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคสัตว์ชนิดต่างๆนะครับสัตว์เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจตลอดจนในเรื่องของ ความปลอดภัยในเรื่องของอาหารที่มาจากผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์น้ำนมหรือว่าไข่นะครับนอกจากนี้แล้วเรายังนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของโรคสัตว์สู่คนนะครับตลอดจนข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆจากทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการสัตวแพทย์สนทนานะครับซึ่งรายการของเรานั้นก็อยู่คู่กับสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากว่า 40 ปีแล้วนะครับที่รายการนี้ได้รับใช้สังคมนะครับซึ่งก็เป็นรายการที่ยืนหยัดอยู่คู่กับสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่พลาดรับฟังนะครับหรือว่ารับชมรายการนะครับที่เราออกอากาศเป็นครั้งแรกของสัปดาห์นี้ก็คือทุกวันจันทร์นะครับเวลา 10:05 น.ถึง 10:30 น.นะครับก็สามารถที่จะรับฟังรายการซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา 9:05 น.ถึง 9:30 น.ในทุกวันเสาร์นะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่สามารถที่จะรับฟังรายการทั้ง2ครั้งได้นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานีวิทยุจุฬานะครับ curadio.chula.ac.th นะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะเลือกรับฟังนะครับตอนที่เราออกอากาศไปแล้วซึ่งก็มีอยู่หลายสิบตอนนะครับเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัยนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะติชมรายการนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บบอร์ดนะครับของสถานีวิทยุจุฬาได้นะครับอาจจะเข้าไป ที่ Facebook นะครับของทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับจะติชมรายการหรือว่าต้องการให้รายการของเรานี้ปรับปรุงรายการอย่างไรนะครับหรือว่าต้องการที่จะซักถามปัญหาต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปได้ทั้งในเว็บบอร์ดนะครับของสถานีวิทยุจุฬาหรือเข้าไปที่ Facebook ของทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยู่กับผมรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.จักรกริศน์ เนื่องจำนงค์นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอาหารข้นต่อการเพิ่มผลผลิตแพะซึ่งเป็นตอนที่2นะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับโดยวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในวันนี้นะครับก็คือท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชาย จันทร์ผ่องแสงอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาสัตวบาลคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ในคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันในเรื่องของอาหารที่เอามาใช้ในการเลี้ยงแพะนะครับก็มีทั้ง อาหารหยาบแล้วก็อาหารข้นนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่านอาจารย์ได้พูดถึงอาหารข้นนะครับว่าอาหารข้นนั้นจะมีการใช้ปริมาณสักเท่าไหร่นะครับรวมกระทั่งถึงเราจะใช้อาหารข้นที่ผลิต เองหรือว่าจะซื้อมาจากทางบริษัทผู้ผลิตนะครับ ผมขอเรียนถามท่านอาจารย์ต่อนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเกษตรกรเนี่ยต้องการที่จะเลือกซื้ออาหารจากบริษัทที่เขาผสมสำเร็จรูปแล้วเนี่ยควรจะมีหลักการในการคัดเลือกยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็สำหรับอาหารข้นนะที่อาจารย์ถามเนี่ยนะครับมันก็มีหลายแบบด้วยกันนะฮะ ครับมีหลายบริษัทที่ทำนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันตามคุณภาพของ สูตรที่บริษัทออกมานะครับถ้าราคาแพงเราก็ อาจจะต้องสมมติฐานไว้ก่อนว่า มันเป็นอาหารที่มีคุณภาพดีกว่า อาหาร ราคาที่ราคาถูกกว่านะครับ แต่อย่างที่ผมเคย กล่าวเรียนไปแล้วในคราวที่แล้วเนี่ยว่า การผลิตอาหารเพื่อการอาหารของบริษัทที่ผลิตเพื่อการค้าเนี่ยเราอาจจะ ไม่ทราบถึงคุณภาพของมันนะครับดังนั้นวิธีการเลือกซื้อที่ ง่ายที่สุดนะก็คือเลือกซื้อจากบริษัทที่เชื่อถือได้ นะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง ซื้ออาหาร ที่ผสมขึ้นมาแล้วโดยที่ไม่มีเครื่องหมายการค้านะครับเพราะอย่างน้อยคือว่า อาหารของบริษัทนี้มีการขึ้นทะเบียนนะครับก็จะได้รับการรับรองอย่างน้อยก็คือจากหน่วยงานของกรมปศุสัตว์นะครับ
ครับ
แต่ก็ ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าอาหารทุกชุด อาหารทุกสูตรนะฮะจะมีคุณภาพ ตรงตามกับที่ขึ้นทะเบียนไว้นะก็ต้องยอมรับในบางครั้งเหมือนกันนะว่า นี่เป็นการกระทำเพื่อการค้านะครับแต่ บางบริษัทเองก็อาจจะมุ่งหวังผลประโยชน์เพื่อการค้ามากจนเกินไปนะครับ อีกกรณีนึงก็คือว่าเราจะผสมอาหารขึ้นเองได้หรือเปล่านะครับ คำถามคือทำได้ไหม ยากไหมยุ่งยากไหม สิ่งที่เป็นสิ่งที่ยุ่งยากสุดสำหรับการเตรียมอาหารผสมขึ้นเองใช้เองในฟาร์มก็คือว่า เราต้องไปจัดหาซื้อวัตถุดิบนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้วัตถุดิบที่เราต้องการ นะครับและบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องซื้อมาในปริมาณที่มากพอสมควร นะฮะถ้าเราใช้ไม่หมดก็มาวุ่นวายเรื่องของการเก็บรักษาอีกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกษตรกรเองนะครับว่า อยากจะได้แบบไหนถ้าต้องการความสะดวกสบาย นะครับก็ซื้อ นะครับ แต่ถ้าต้องการ คุณภาพก็อาจจะต้องจัดเตรียมเองนะครับ คำถามคือว่าต้นทุนระหว่างเทียบระหว่างการค้ากับผสมเองนี่ อันไหนสูงกว่ากัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตอบยากนะครับ ว่า อันไหนสูงหรือต่ำกว่าเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ของดีราคาถูกไม่มี นะครับไม่ว่าเราจะผสมเองหรือซื้อก็ตามนะครับ แต่ก็ถ้าเราซื้ออาหารที่ผสมเสร็จแล้วเราก็จะไม่ยุ่งยากเรื่องของการเก็บรักษา นะครับเพียงแต่ผมก็มีเครื่องหมายคำถามว่าคุณภาพเป็นไงตอบไม่ได้นะครับส่วนผสมเอง ใช้ในฟาร์มเองก็จะมีความยุ่งยากเรื่องการเก็บรักษานะครับ แต่คุณภาพเราอาจจะควบคุมได้ง่ายกว่าหรือเปล่า นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพหรือเปล่า นะซึ่ง เดี๋ยวจะมีการตอบในช่วงหลังของการคุยกันวันนี้นี่ก็จะมีการพูดถึงเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบในแต่ละตัวด้วย
ครับอาจารย์ครับพูดถึงกรณีของอาหารข้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราใช้อาหารข้นของ โคนมเอามาใช้เลี้ยงแพะนมนี่จะได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ถ้าเอากันแบบสะดวกสะดวกนี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้ ในแพะกับในโคนมนี่ก็ใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันนั่นแหละในการผสมนะครับ
ครับ
ก็มีบางเคยเห็นเกษตรกรบางคนก็บางทีก็ซื้ออาหารโคเนี่ยมาเลี้ยงแพะเหมือนกันเพราะว่าอาจจะหาซื้ออาหารแพะ ในบริเวณนั้นไม่ได้นะครับเพราะอยู่ในเขตที่ไม่มี ตัวแทนของบริษัทที่ นำอาหารแพะนั้นมาขายนะครับ
ครับ อายุการเก็บรักษาอาหารข้นเนี่ยนะครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าปกติแล้วนี่ถ้าเราซื้อเป็นอาหารสำเร็จรูปกับอาหารที่เราเกษตรกรผสมใช้เองเนี่ย อายุการเก็บรักษามันจะต่างกันไหมครับ
ครับผมคือถ้าเป็นแบบ การผลิตเพื่อการค้าเนี่ยก็ตามกฎหมายคือต้อง เก็บรักษาไว้ได้6 เดือนนะครับซึ่งอาหารที่ผลิตเพื่อการค้าข้อดีก็คือว่า หอบหีอะไร
ที่พอ
หีบห่อบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับเขามันทำไว้ดีกว่า
ครับ ครับ
นะฮะงั้นการเก็บรักษาก็จะเก็บได้นานกว่าแล้ว หลายๆบริษัทเองก็จะมีการใส่พวกสารควบคุมคุณภาพ เรียกสารถนอมอาหารใส่ลงไปด้วย
ครับ
นะครับก็ทำให้มันเก็บรักษาได้นานขึ้น ส่วนในกรณีของวัตถุดิบถ้าเราผสมเองเนี่ยปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบอันนั้นเนี่ย ที่เราเอาเข้ามาเนี่ย นะครับ มันถูกผลิตขึ้นมานานหรือยัง
ครับ
นะครับการเก็บรักษาในช่วงที่ออกก่อนที่ออกจำหน่ายนี่ดีน้อยแค่ไหนดีมากน้อยแค่ไหนเราไม่ทราบนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหามากหรือแม้แต่อาจจะเป็นวัตถุดิบที่ดีแต่ถ้าเราเอาเข้ามาในเก็บไว้ ในสถานที่ของเราแล้วในฟาร์มเราเนี่ย เราไม่มีสถานที่ที่เก็บที่ดีเพียงพอนะครับก็อาจจะทำให้คุณภาพนั้นเสื่อมได้ง่ายนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียหนึ่งของการผสมเองนะครับ
ครับอาจารย์ครับพูดถึงกรณีของการผสมอาหารข้นเองนะครับโดยเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเนี่ยนะครับอาจารย์พอจะมี ตัวอย่างไหมครับว่า สูตรอาหารที่เกษตรกรเนี่ยน่าจะผสมเองได้เนี่ย
ครับผม
นะครับอยากจะให้อาจารย์ช่วย
ครับผม
เล่าให้ฟังครับ
ผมลองยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของวัตถุดิบ นะครับที่ มีการนำมาใช้นะฮะในการผลิตเป็นอาหารนะครับอันนี้ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากของกรมปศุสัตว์นะครับว่ามันมีพลังงานเท่าไหร่มีโปรตีนเท่าไหร่ไม่ต้องไปสนใจตัวเลขพวกนี้มากนะครับ ก็ในแหล่งของ ที่เป็นแหล่งของโปรตีนก็มี นะฮะ พวกกากอะไรทั้งหลายกากเมล็ดพืชทั้งหลายนะครับ ก็ผมจะลองยกตัวอย่างผสมอาหารนะฮะอย่างง่ายๆนะครับซึ่งสามารถทำได้ในฟาร์มเลยนะครับก็คือสมมติว่า อย่างที่เมื่อกี้อย่างที่เคยเกริ่นไว้แล้วว่านะสมมติเราให้กิน แพะกินหญ้านะครับยกตัวอย่างนี้คือเป็นหญ้าขนนะครับให้กินได้ประมาณ 1.8% ของน้ำหนักตัว นะครับก็ถ้าแพะน้ำหนักตัวประมาณสัก30กิโล นะครับก็จะกินได้ประมาณ เท่าไหร่ประมาณ เกือบประมาณเกือบกิโลหนึ่ง
ครับ
นะครับประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะครับโดยที่เป็นน้ำหนักสดนี่ก็ประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับสมมุติเราให้กินตามสูตรแบบนี้นะฮะ แต่ว่ามันร่างกินแค่นี้แพะผลิตนมได้ไหม คงยังผลิตนมไม่ได้ นะครับหรือได้ก็ได้ไม่มากนะครับอย่างนั้นอาจจะต้องมีการให้อาหารข้นเสริมเข้าไปนะครับ ก็ลองผสมอาหารดูว่าเราจะผสมอาหารยังไงนะครับ ก็ลองยกตัวอย่างเอาตัววัตถุดิบที่คิดว่าหาได้ไม่ยากนะครับในบ้านเราเช่นเราเอามันสำปะหลังดูนะผสมกับกากถั่วเหลือง ง่ายๆนะครับ ผสมกันนะฮะแล้วก็แต่อย่าลืมว่าต้องมีการเติมพีมิกซ์แล้วก็เกลือด้วยนะฮะนะครับหรืออาจจะต้องมีการเติมพวก แหล่งของแร่ธาตุที่สำคัญคือแคลเซียมกับฟอสฟอรัสลงไปด้วยนะครับ นะฮะ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะเราผสมอาหารใช้มันสัก6 7 ประมาณสัก70กิโลถั่วเหลืองสัก30กิโลนะครับสูตรนี้เนี่ย นะครับ เราให้กินอาหารกินประมาณสักกิโลหนึ่ง นะครับ ร่วมกับหญ้าขนที่เมื่อกี้ให้กินไปตอนแรกแล้วเนี่ยนะหญ้าขนประมาณ2กิโลกว่าๆแล้วกินอาหารส่วนนี้ประมาณสัก1กิโลเนี่ยนะฮะ มันจะให้สารอาหารซึ่งแพะนมนี่สามารถเอาไปผลิตได้นมได้แล้วประมาณ1กิโล นะครับ บอกไว้ก่อนนะอันนี้มันเป็นตัวเลขที่คำนวณมาจากค่าความต้องการของมันแต่ในความเป็นจริงแล้ว อาจจะผลิตได้นมได้น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะเพราะมันมีปัจจัยแวดล้อมอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูเรื่องของสายพันธุ์ เรื่องของ คุณภาพของวัตถุดิบที่เราใช้คุณภาพของอาหารหยาบที่เราใช้ นะครับเพราะอาหารหยาบโดยเฉพาะอาหารหยาบจะมีความแปรปรวนค่อนข้างจะมากนะครับแต่นี่เป็นการแสดงเบื้องต้นเห็นว่าถ้าเราต้องการผสมอาหารเองมันก็ทำได้นะครับแล้วก็ ใกล้เคียงกับสิ่งที่แพะต้องการมากที่สุดแล้วนะครับโดยที่ไม่มีความยุ่งยากอะไรมากเลยนะครับ
ครับ อาจารย์ครับนอกจาก สูตรอาหารตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีการใช้วัตถุดิบอื่นๆอาจารย์พอจะมีข้อแนะนำอีกไหมครับว่าจะใช้อะไรแทนพวกกากถั่วเหลืองหรือว่า
ครับผม
ครับ
ก่อนที่จะข้ามไปตรงนั้นเนี่ยนะฮะผมอยากจะ พูดตรงนี้นิดหนึ่งในสไลด์นิดหนึ่งนะครับ ไม่มี คำถามคล้ายๆคำถามของอาจารย์นะว่า
ครับ
เราต้องให้อาหารเท่าไหร่มันถึงจะพอเพียงนะครับ มันก็บอกมีวิธีการอาหารที่เขาเรียกว่าการอาหารผลผลิตแบบท้าทาย นะครับซึ่งผมเคยเกริ่นไปตอนแรกว่า ถ้าจะต้องเลี้ยงต้องการเลี้ยงแพะนะฮะในกรณีผมพูดถึงแพะนมเป็นหลักนะครับผมบอก เคยเรียนไปให้ทราบแล้วแพะเนื้อมันไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากมากนักหรอก
ครับ
นะครับเพราะบ้านเราอุตสาหกรรมแพะเนื้อนี่มันไม่ได้ต้องการคุณภาพเนื้อที่มีคุณภาพมากนะครับ แพะที่เราอยู่ในท้องตลาดตอนนี้คือเราเลี้ยงไปแบบชาวบ้านคือเรียกว่าตามมีตามเกิดบางตัวอายุ ปี2ปีแล้วกว่าจะถูก ฆ่าเอามาบริโภคนะครับแต่กรณีแพะนมนี่ไม่ใช่นะครับมันก็มีการให้อาหารแบบหนึ่งที่เรียกว่าการให้อาหารตามผลผลิตหรือเรียกแบบท้าทายนะครับ หลักการคร่าวๆคือว่าง่ายๆคือว่าให้แพะกินอาหารหยาบเต็มที่ นะครับ จะมีฟางข้าวมีหญ้ามีถั่วมีหญ้าแห้งมีหญ้าหมักอะไรก็ได้ให้กินเต็มที่นะครับ รู้ว่ากินเต็มที่ทำไงก็คือว่าหลังจากมันกินเสร็จแล้วเนี่ยมีอาหารเหลือในรางประมาณ 5% สมมติเราให้ประมาณสัก2กิโลต่อวันเนี่ยมันก็มีคนจะมีเหลือสักประมาณเท่าไหร่ประมาณสัก 4-5 ขีดอะไรเงี้ยนะฮะไม่ใช่ 4-5 ขีดหรือ 5% นี่ก็ประมาณสัก 2-3 ขีดนะฮะนะครับที่เหลืออยู่ในรางอาหารหลังจากที่มันกินเสร็จแล้วนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆให้อาหารข้นนะครับถ้าเป็นแพะที่เพิ่งคลอดใหม่ๆก็ลองค่อยๆเพิ่มอาหารดูนะตามปริมาณน้ำนมที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับให้กินไปเรื่อยนะครับ บางครั้งอาจจะมากกว่า1กิโลก็ได้ที่เมื่อกี้ผมบอกให้ไป1กิโลก็น่าจะเพียงพอบางครั้งอาจจะมากกว่า1กิโลก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะให้นมเยอะนะครับแล้วให้กินไปให้กินไปนะครับแล้วก็ จนทั้งถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะซึ่งแพะก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก3อาทิตย์4อาทิตย์5อาทิตย์มันก็จะให้นมถึงจุดสูงสุดของมันแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองคงอาหารนั้นไว้ก่อน นะครับดูที่มันกินเป็นยังไง ถ้ามันยังให้นมสูงสุดอยู่เราก็ยังให้ปริมาณนั้นต่อไปซึ่งอาจจะมากกว่า1กิโลก็ได้นะฮะเส้นถ้ามันให้นมยังให้นม2กิโลอยู่การให้อาหารแค่1กิโลก็อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็ได้ นะครับ แล้วก็คงอาหารนั้นไว้นะครับ สังเกตดูนะให้แล้วก็สังเกตดูนะที่ ท่านมีแนวโน้มว่าหลังจากให้ในลักษณะนั้นแล้วมีแนวโน้มว่านมมันจะเริ่มลดลงแล้วก็ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ มีแนวโน้มว่าจะลดลงติดต่อกันนานใน2อาทิตย์ เราก็อาจจะค่อยลดปริมาณอาหารลงก็ได้
ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าให้มันมากเกินไป มันไม่มีประโยชน์ต่อไปแล้ว มันไม่สามารถนำอาหารนั้นไปใช้ในการสร้างน้ำนมได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้องดู คะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายมันด้วย เพราะถ้าลดอาหารรวดเร็วเกินไป อาจจะส่งผลเสียต่อการ สภาพร่างกายของมันนะฮะ แล้วถ้าสภาพร่างกายมีปัญหาเกิดขึ้นมามันผอมจนเกินไป ก็จะส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ต่อไปนะครับอันนี้คือการให้อาหารแบบท้าทาย
ครับ
นะครับที่เรียกว่าการให้อาหารแบบท้าทายคือให้ โดย สังเกตผลผลิตของมันประกอบกันด้วย พร้อมกับดูลักษณะของรูปร่างมันด้วยนะครับไปพร้อมกันครับ
ครับ ครับสำหรับในเรื่องของอาหารอีกประเภทหนึ่งครับอาจารย์ครับก็คืออาหาร TMR นะครับคือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วบ้างแต่สำหรับหลายๆท่านอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับอาหาร TMR นี่มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อาหาร TMR มีคนก็บัญญัติศัพท์คำนี้เป็นภาษาไทยนะฮะ เขาจะเรียกว่าอาหารผสมรวมนะฮะหรือบางคนเรียกอาหารสำเร็จก็มีนะครับก็แล้วแต่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คงไม่ได้เป็นเรื่องเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ มันคืออะไรนะครับซึ่ง อาหารชนิดนี้เนี่ยนะฮะสำหรับในแพะนม สำหรับในแพะบ้านเราเนี่ยนะฮะไม่ค่อยเห็นเกษตรกรเอามาใช้หรอกนะครับ
ครับ
แต่ถ้าใน โคนมเนี่ยมีการใช้กันอย่างค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วนะครับ มันหมายถึงอะไรมันก็หมายถึงว่าการที่เรานำอาหารหยาบกับอาหารข้นนะฮะ มาผสมกันในอัตราที่เหมาะสมกับความต้องการของแพะ นะครับ ผมมักจะเปรียบเทียบนี้เสมอว่าเหมือนกับเรากิน ข้าวราดกะเพราอ่ะ นะครับ การให้อาหารแบบปัจจุบันก็คือเหมือนกับ อาจจะบางแห่งก็อาจจะให้กินอาหารข้นก่อน แล้วก็ให้กินอาหารหยาบนะครับ บางแห่งอาจจะเอาอาหารหยาบไว้ เทไว้ข้างล่างแล้วก็เอาอาหารข้นเติมก็เหมือนกับข้าวราดกะเพรานะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารผสมรวมนี่ก็ผมใช้มักจะอธิบายว่ามันเหมือนกับข้าวผัดกะเพรา คือคลุกรวมกันให้หมด
ครับ
นะครับงั้น เวลาเรากินก็คือจะกินทั้งกะเพรากินทั้งหมูกินทั้ง ข้าวไปพร้อมกันไม่ต้องกินแยกนะครับ แล้วนั่นเองนะครับถามว่า มันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันมีประโยชน์ก็ตรงที่ว่า สัตว์เนี่ยหรือแพะนี่จะเลือกกินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาคลุกรวมกันหมดแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เลือกกินไม่ได้เพราะว่าพฤติกรรมหนึ่งของสัตว์พวกนี้คือก็คงคล้ายๆคนคือ มันจะเลือกกินส่วนที่ มีความน่ากินสูง นะก็คือส่วนที่เป็นอาหารข้น นะครับแต่ถ้ามาคลุกรวมกันหมดแล้วเนี่ยมันก็เลือกกินไม่ได้มันต้องกินทั้งอาหารข้นอาหารหยาบไปพร้อมกันเหมือนกับกินข้าวผัดกะเพรา นะครับ การที่มันเลือกกินไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้มันกินอาหารได้มากขึ้น นะครับก็หมายความว่าเราจะเหลืออาหารที่จะต้องนำไปทิ้งน้อยลงเพราะว่าถ้ามันกินอาหารข้นกับอาหารหยาบแยกกันเนี่ยนะครับมันก็มักจะกินอาหารข้นก่อนแล้วบางทีมันอาจจะรู้สึกอิ่ม นะมันก็ไม่อยากจะกินอาหารข้นอาหารหยาบแล้วเพราะอาหารหยาบมีความน่ากินต่ำแต่ถ้ามันคลุกรวมกันมันก็ทำให้ความน่ากินของอาหารหยาบมากขึ้นก็จะกินอาหารหยาบไปด้วยนะครับ อันที่3ก็คือมันเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารนะครับคือระบบการย่อยอาหารของแพะเนี่ยคืออาศัยจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียเนี่ย ในกระเพาะ เป็นหลักในการย่อยนะครับ ดังนั้นการให้อาหารกินอาหารในลักษณะอาหารผสมรวมเนี่ยมันก็ทำให้ สภาพนิเวศวิทยาเนี่ยหรือสภาพแวดล้อมภายในกระเพาะมันเนี่ยเหมาะสม นะสำหรับที่จะให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตมากกว่าการให้อาหารแบบแยกนะครับดังนั้นเมื่อ จุลินทรีย์สภาพแวดล้อมมันเหมาะสมจุลินทรีย์ก็โตได้เต็มที่การย่อยอาหารก็จะดีขึ้นนะครับ ประโยชน์อันที่4ก็คือ เมื่อการย่อยอาหารเป็นปกตินะฮะสภาพแวดล้อมเป็นปกติสุขภาพของสัตว์ สุขภาพของแพะก็จะดีขึ้นนะครับ เปรียบเทียบกับการให้อาหารแบบเก่านะครับ แต่อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าเราต้องนำอาหารหยาบกับอาหารข้นมาผสมกันนะครับอาหารหยาบในลักษณะทั่วไปก็มักจะมีขนาดซึ่งใหญ่กว่านะอาจจะมี ความยาว1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วก็แล้วแต่ นะครับเรามาผสมกับอาหารข้นนะซึ่งมีลักษณะส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นผง งั้นการผสม วัตถุดิบ2ชนิดซึ่งมีความแตกต่างกันเรื่องของขนาดให้เข้ากันเนี่ย ทำได้ยาก นะครับ ดังนั้นวิธีการที่จะให้อาหารผสมรวมนี่คลุกเคล้ากันดี ก็คือก็ต้องลดขนาดของอาหารหยาบให้มีขนาดเล็กลงก็หมายความว่าอาหารหยาบก่อนที่เราจะไปเลี้ยง แพะนี่ก็ต้องมา ตัดหรือสับมันให้มีขนาดสั้นลงนะครับ ขนาดที่แนะนำก็คือประมาณสัก1นิ้วถึง2นิ้ว นะเพื่อทำให้การผสมอาหารทั้ง2ชนิดนี่ทั้งอาหารหยาบอาหารข้นเนี่ย เกิดขึ้นได้ดีและทำให้อาหารเนี่ยมันคลุกเคล้ากันดีสัตว์จะได้ไม่มีโอกาสเลือกกิน นะครับ สิ่งสำคัญกันนึงก็คือว่าอาหารหยาบที่ใช้นี่ควรจะเป็นอาหารสด นะครับเพราะถ้าเป็นอาหารสดในการกระจายตัวของอาหารเนี่ยของวัตถุดิบนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าจำเป็นต้องใช้อาหารหยาบที่มี ค่อนข้างจะแห้งอย่างเช่นต้องใช้ฟางหรือใช้หญ้าแห้งเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเติม ของเหลวบางอย่างลงไปเช่นกากน้ำตาลนะครับเพื่อทำให้เกิดการกระจายตัวของอาหารดีขึ้นนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญก็คือ ไม่ควรจะผสมอาหารพวกนี้ TMR ทิ้งไว้นานเกินไปนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้อาหารบูดเน่าเนื่องจากมันมีความชื้นนะฮะ มีความชื้นอยู่แล้วก็มี วัตถุดิบที่เป็นแหล่ง ที่จุลินทรีย์สามารถใช้ในการเจริญเติบโตได้ดีนะฮะอยู่ด้วยนะครับ อาหารที่เป็นลักษณะอาหารผสมรวมนี่ ถ้าทิ้งไว้นานเกินไปก็จะเน่าเสียและทำให้ความน่ากินของอาหารนี้ลดลง
ครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่าใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับในการที่เราจะ
นะครับ
ผสมเสร็จแล้วเนี่ยควรจะอยู่สักกี่วัน
ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นมื้อต่อมื้อ
ครับ
ให้กินมื้อเช้าผสมมื้อเช้าเสร็จกิน มื้อบ่ายก็อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
หรืออย่างถ้า ขี้เกียจจริงๆก็ผสมเช้าแล้วให้กินทั้งวันนะแต่ไม่แนะนำว่ามีการผสมค้างคืนนะห้ามเด็ดขาดนะครับ
ครับ ครับ ที่ในกรณีของการใช้อาหารผสมรวมเนี่ยนะครับอาจารย์ครับเรามีหลักการยังไงในการที่จะเอามาใช้ในแพะนมครับ
ก็อย่างที่บอกว่า ก็ต้องให้ตามความต้องการของมัน
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกว่าที่เคยกล่าวไว้แล้วว่าเรื่องของคะแนนรูปร่างนั้นสำคัญนะครับ แต่สิ่งที่อาจจะเป็นคำถามต่อไปแล้วจะผสมยังไงอัตราส่วนจะเป็นยังไง
ครับ
ระหว่างอาหารข้นกับอาหารหยาบนะครับ ง่ายที่สุดนะฮะก็คือว่า อาหารหยาบ นะครับ ไม่ควรจะน้อยกว่า 40% นะฮะก็หมายความว่าอาหารข้นนี่ไม่ควรจะเกิน 60% นะครับ ถ้าจะใช้ลองใช้สูตรที่ผมได้ลองคำนวณให้ไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามีโอกาสได้ดูนะก็อาจจะใช้สูตรนั้นก็ได้ ก็คือหลักก็คือใช้อาหารสูตรนั้นสูตรที่ผมลองยกตัวอย่างไปให้เนี่ยนะสัก 60% แล้วก็อาหารหยาบอีกสัก 40% นะครับ ก็เชื่อว่าเนี่ย ให้กินอย่างเต็มที่เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะแพะก็สามารถให้นมได้ตามความต้องการของเกษตรกรละนะครับ
ครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเราได้พูดคุยกันในเรื่องของอาหารข้นนะครับต่อการเพิ่มผลผลิตแพะซึ่งเป็นตอนที่2นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณฟังคุณผู้ชมก็คงจะได้ความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับในเรื่องของการ ใช้อาหารข้นนะครับในการที่จะเพิ่มผลผลิตสำหรับในแพะนมนะครับสำหรับรายการสัตวแพทย์สนทนาก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการทางสถานีวิทยุจุฬานะครับหรือว่ารับฟังทางเว็บไซต์นะครับของสถานีวิทยุจุฬานั้นนะครับเนื่องจากว่าในคราวนี้นะครับเราอาจจะมีแผนภาพนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าไป รับชมนะครับทางในรูปแบบของวิดีโอนะครับได้ที่ เว็บไซต์ของสถานีวิทยุจุฬาหรือว่าที่ YouTube นะครับซึ่งก็จะทำให้เห็นภาพนะครับของสูตรอาหารที่ท่านอาจารย์สมชายได้ กล่าวถึงไปนะครับสำหรับรายการสัตวแพทย์สนทนาในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชาย จันทร์ผ่องแสงนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับครับ สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ต้องการเสนอแนะหรือว่าติชมรายการสัตวแพทย์สนทนานะครับสามารถที่จะเข้าไปได้ที่เว็บบอร์ดของสถานีวิทยุจุฬานะครับหรือเข้าไปที่ Facebook ของทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับต้องการติชมหรือว่าต้องการซักถามปัญหาต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับท่านศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์สมชาย จันทร์ผ่องแสงและผมรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.จักรกริศน์ เนื่องจำนงค์ก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนพบกับรายการสัตวแพทย์สนทนาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ